สมมติว่าถ้าเรากินช่วงปีใหม่เนาะกินเยอะมากแล้วพยายามไปชดใช้กรรมเนี่ยเราจะกินไป ห้าพัน แคลคำถามคือใครจะมานั่ง burn อีก ห้าพัน แคลในอีกวันหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ยังไงก็ใช้กรัมไม่หมดยังไงก็ใช้กรัมไม่หมดไม่หมดไม่หมด เชื่อเลยนะว่าหลายคนในช่วงปีใหม่นะครับอาจจะฉลองกินเยอะแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ทีนี้คำถามคือเราต้องชดใช้กรรมไหมหรือเราจะต้องแบบเออลดความอ้วนยังไงดีเดี๋ยววันนี้จะมา fact check แล้วก็เล่าให้ฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟิตหุ่นลดไขมันเพิ่มกล้ามนี่สมัคร Fit Transform เข้ามาช่วงนี้มีโปรอยู่กดนี่ตรงนี้ได้เลยนะครับเรามาเริ่มกับข้อแรกนะครับสัจธรรมของมนุษย์คือยังไงเราก็ต้องกินครับจะให้แบบปีใหม่แล้วนั่งอยู่ที่บ้านสมาธิโอเคบางคนอาจจะทำอย่างนั้นแต่คงไม่ใช่หลายๆคนในที่นี้ที่กินของอร่อยอาจจะมีการดื่มเหล้าปาร์ตี้อะไรก็ตามซึ่งแน่นอนครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่อยากจะบอกคืออย่ารู้สึกผิดอันนี้ย้ำเลยอย่ารู้สึกผิดเราควรต้องเดินหน้าต่อด้วยความรู้สึกว่าเอ้ยฉันได้กินฉลองแล้วก็กินของอร่อยแล้ว happy นะครับข้อต่อไปคืออย่างนี้ครับการชดใช้กรรมนะครับลงโทษตัวเองด้วยการไปวิ่งสิบกิโลหรือว่าอดอาหารหลังจากที่เราตบะแตกแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่สมมตินะกินเยอะมากแล้วพยายามไปชดใช้กรรมเนี่ยสัจธรรมข้อที่สองครับคือยังไงก็ใช้กรัมไม่หมดยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าเรากินช่วงปีใหม่เนาะหนึ่งวันเนี่ยเราจะกินไป ห้าพัน แคลคำถามคือใครจะมานั่ง burn อีก ห้าพัน แคลในอีกวันหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับคือถึงเป็นไปได้เนี่ยก็เหนื่อยมากแล้วพอเหนื่อยมากปุ๊บก็จะวน loop ว่ากลับไปกินเหมือนเดิมอีกอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่อยากจะให้ระวังไว้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรต้องทำหลังจากที่เราตบะแตกไปแล้วคือการตั้งสติก่อนจำคำนี้ไว้นะครับวางแผนล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้าหมายความว่าถึงแม้เราจะตบะตบะแตกไปแล้วในวันนี้เราก็ยังสามารถวางแผนล่วงหน้าได้ว่าโอเคควรต้องกินอะไรบ้างสิ่งที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนทำเลยนะคือการเขียนอาหารที่อยากจะกินในวันนี้ทุกอย่างที่อยากจะกินในวันนี้ลองทำตามสิ่งที่เราวางแผนไว้ให้ได้ซึ่งแน่นอนคงทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไรขอให้เราได้มีการได้วางแผนล่วงหน้าแล้วมันก็จะทำให้เราเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นนะครับทีนี้นะครับในการวางแผนล่วงหน้าเนี่ยนะครับช่วงแรกๆแล้วกันนะเราก็สามารถที่จะวางแผนล่วงหน้าสักหนึ่งวันก่อนก็ได้เช่นพรุ่งนี้กินอะไรเราก็เขียนจดลงไปไว้สำหรับผมเนี่ยเขียนลงไปในมือถือเราก็ใส่ไว้ในปฏิทินพรุ่งนี้เราก็มาเช็คดูว่าเรากินได้ตามแผนหรือเปล่าซึ่งวิธีนี้มันช่วยให้เรานะครับไม่ออกนอกลู่นอกทางควบคุมปริมาณอาหารที่เรากินได้ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นแรกที่ควรจะทำหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆทำแบบนี้ให้ได้สม่ำเสมอต่อเนื่องไปเรื่อยๆโดยที่อาจจะมีการวางแผนเพิ่มขึ้นว่าโอเคจะเริ่มออกกำลังกายนะเริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้ยังไม่ต้องไปยก weight อาจจะเริ่มต้นจากการทำ bodyweight อยู่บ้านลู่วิ่งไม่มีก็กระโดดตบกระโดดตบไม่ได้ก็อาจจะหาวิธีอื่นแทนคือไม่ต้องไปสนใจว่าจะทำกิจกรรมอะไรแต่ขอให้ได้ทำทุกวันนะครับนี่สำคัญมากสรุปนะครับทัศนคติที่สำคัญมากๆที่จะทำให้คุณเนี่ยลดไขมันหรือว่าเพิ่มกล้ามหรือว่าฟิตหุ่นได้ผลคือการมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและการไม่รู้สึกผิดถึงแม้ว่าเราจะกินเยอะมากช่วงปีใหม่ผมก็กินเยอะมากเหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญมากๆคือเราจะมีความรับผิดชอบต่อตัวเองเนี่ยเพื่อให้เราลงมือทำเลือกกินในสิ่งที่ควรต้องกินนะครับและออกกำลังกายในรูปแบบที่เราควรต้องทำในแบบที่เราทำได้เนี่ยต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับแล้วทำอย่างเงี้ยให้ติดต่อกันได้เป็นระยะเวลาอ่ะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนและเราก็จะได้ผลในระยะยาวอย่าไปกังวลมากนะครับว่าจะต้องมากลับมาชดใช้กรรมหรือจะต้องกลับมาหักโหมใหม่ทีนี้นะครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงจุดนี้แล้วอยากได้โค้ชช่วยดูเอ๊ะเล่นท่านี้ถูกไหมให้โค้ชช่วยตอบคำถามให้มีเวิร์กช็อปทุกสัปดาห์มีโปรแกรมออกกำลังกายแนะนำเลยนะครับมาสมัคร Fit Transform กับเราสำหรับเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งการ lean เล่นซิกแพคกันเน้นๆเลยแล้วก็เป็นการเน้นเพื่อให้เราสามารถลดไขมันได้ดังนั้นถ้าใครที่อยากลดไขมันมีแก๊งเพื่อนมีโค้ชสมัคร Fit Transform เข้ามาเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยครับ